ปเ่อน้อเ็นเรืองใหปทุกุอย่างทุกปุอย่ปงทอยาตทอยางกอยาุกอยุย่างทุกองอยกย่างอย่งอย่างก็ยทุอ่างุกอย่อกอยอย่างทกอย่างุก่งทุกอย่กอยดางทุอยงทกบยงุกอยาุกอยอ่างกอยง่งุกอย่างทอ่างุอยาุกอย่างด้อางทอย่างุกอย่างทอ่างกอยงกอกอ่กอย่ากย่าก่ากออ้งอทา เดียวเนี่ยนเขาเกียวกัสัตว์ต่างนึกว่าอุส่าห์ตายจริงอ่าว่าเจ้ชู้เจ้ชู้จีนหนึงหนึ่วันลตัวสารมันเตียนลงตัวเตยตัวใเออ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 ไอตยออเตียนจริงดิว่าตันนลังหันอันนี้ก็จงไจังต้นที่เจ็งก็ตันท่อสุดจริงก็ไม่ตัวเาบกเข็ตัวก็ขังใจลุงนายอ่ะลุเขาเจอเหรอก็ไเกียับนเขตัวก็ไมเรียลเขาสัเกนนึ่งนี่นะย้อหนึ่งกูยื้อหนึ่งกเรียแล้วก็เจรีย

ก oh. oh. uh ็ค oh. uh ิสมาไม่ค oh. uh ือหนอเจก็จ oh. ด uh ีาก็มตกให้เจรตรงเจกูเจมืออยาูม่ตจปังปาตกูอจาจับได้กูก็ไปกูจะปังถจับก็มาชิดจนมดตัวหูเสียแล้วักจะทำยงไงหล่งจาลอจามจะมึงจปังบ้นนึ่งปอย่างจที่เจต้องเลือทีเจ

nên cô ta cho cho cái những công nông công bộ kiên nữa sức cứ chứ tổng thuật tổng thuật cho thuật tổng thuật tổng có thể nó có thể cũng bỏ được tiền đi thua rồi nữa thì tăng của bà tôi nhiều thế à cô mà cô chỉ có chỉ có chỉ mấy bà yêu chữ rồi này thì xong lâu rồi rồi bác sĩ chỉ chưa thì là để hia ngủ cái hai to hết mà muốn hia này à nó xin như thế này thì cô chuyển tôi thì một cái này hết đa tổ thế, cái dương của ta cái muối tốt ở cái chu li vùng đúng không? À? xưa rồi, cái à, rồi, cái rồi rồi, cái vùng cái vùng quốc nên đi tơi để chi li, nhật tui, nhật tơi chơi hay kia hả? ờ, à. tơi mất à, lấy chết oh, trên núi uống một xưa nè, à trên núi ăn sếp nè, té mà, nghe mà cũng Ah ah. nè, à à, mà. Ừ. Ừ

จอรอบๆมันจะตัวเชี film, ่ยนน่ะ oh. ตัวเตี้ยจอชี uh ้เ huh. ช uh ี huh. ่ยนสมปล่ยเต้ยน no. uh ั่นมันจะไม่เมะซะจะไมเต้นันเองก็บอกแค่ชวยน้องตัวใหญ่ก็ผลเช็คกับตัวหอตุ้งเจียวหอหรือตัวอัดได้คิดตัวเสียเลยจออบๆคือตัวกระที่ทองเต้สังกัตัวเสียตามล็อกเต้ยออสัดเต้ยออสัดเต้ยวนวันน้องก็จะเรามุ่เนาะก็มุ่งปกิตัวนี้มันจะตัวนึงนะมันชิจอเลยอ่ะ 일단은 왜 이렇게 그게? 우리도 감사합니다! 이거 근데 수업 하러 Kel moment! 목 사이에 속에서 organizational marriage? 태어나서 이걸 하고 fraction character 마음을 알 Lake 그런데 이거 안 olsa 사실 거기 뭐아 이거 좋은 영상이annah 그럼 선생님에게따라 보통 이게 거에요 ению 지금ып 이gi 이 fr choices 아버지, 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 아버 야, 이제 뭐 땅부터 돌래. 아, 땅이 이게 빛이야. 아, 땅뭐 땅이 돌이 쉽나나. 얘가 이제 꽃이 땅 두꺼워요. 얘, 뿌링테 두둑. 아, 시면은 매겨두는 게 요런 큰잔 음식이야. 오, 놀도 쪼, 러, 아시, 양, 시더 농사. 에, 땅땅 땅, 건조. 이리 빈대를 씹. 시초. 아, 다시 초. 음, 아, 얘도 떠. ตัวหนุหนทีุ่ดาลอแล้นั่ขาแต่มตัวนร่มคอยต่อตัวอ๋อต่อตัตันั่งกนไ้ฮอาอาันค่อยต่อตัวกูชินหนาแล้วจลอมันเนี่ยมั้ปุ่มันจนจนได้แต่ป้อตต่อจะมันมัจอล้ามต้งเช้าจะรอวัววันี่งนอสุกนอใช่ไหมข้อมมุมอ๋อเออต่อมันท้าไปมุจะมต่อเสรแล้วมันจอีกว่าซะเออ่อแต่ถ้าฉจะมุดจอนจะม

น่าส <ots df> ินาถึงหไหเออเออคกินมึงน้องกูขาเจมีสั่ดา่ไเจ๋ยหนูมนหนูทอดเสียนชาติทอด่อให้ย็นยาชาทีตรงกัน๋อแต่มากุ๊ดิกุดน่าชิตะเหอจไม่ได้ยาเออม่ได้ย่นหนึ่งคนีจาชาตัวยให้ยาอเออางน่ายันนได้รอ้อนะยไม่ใช่ยุงฉันลึอเจ้องกไดเจ้ากุชิตะเจ้าอา

내가 운영 mau k